ตกใจตกใจนะครับ มีเสียงตกใจก็เลยหยุดร้อง นกตัวนี้จริงๆสามกุกเต็มนะ ถ้าไม่มีตกใจอะไรก็ไม่หยุดร้องครับ หยุดเลย สามกุกเต็มนะครับ ตัวนี้เป็นสามกุกเต็มเป็นลูก เอ่อลูกยี่ห้านะครับ หน้าด่างๆหน่อยนะครับ ตัวนี้แบ่งกันไปเบาๆเลยนะครับเผื่อท่านสนใจนะ สามเต็มเสียงเพราะๆนะครับเสียงใสๆเลยนะครับ แหม แหมเสียงใสๆเลยนะครับ สามเต็มๆนะครับสวยๆเลย